เลขาธิการกพฐ.ชี้แจงทำความเข้าใจพรบการศึกษาแห่งชาติ
รื่องการดำเนินการตามพรบการศึกษาแห่งชาติ ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการที่จะนำเข้าสู่สภา เพื่อพิจารณา วาระ1 2 3ก็ขอสื่อสารว่าขณะนี้ก็มี กลุ่มนะครับบุคคลหลายกลุ่มหลายฝ่ายที่มีความเห็นที่ไม่ตรง กันในหลายๆเรื่อง ผมคิดว่าความเห็นที่ไม่ตรงกันเนี่ยถ้ามันก่อให้เกิดการพัฒนาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกิดความเห็นต่างและเป็นเกิดให้เกิดความขัดแย้งก็จะไม่เกิดให้ความสุขในการดำเนินงาน ในชีวิตของพวกเราผมขออนุญาตสื่อสารสั้นๆว่า หากท่านใดมีความเห็น ที่เราคิดว่ามันไม่เหมาะ ต่อพรบการศึกษาที่กำหนดไว้ในมาตราใด ในส่วนใดเนี่ยผมคิดว่าช่องทางที่ดีที่สุดก็คือ สภาผู้แทนราษฎรที่เป็นสมาชิก หรือรวมถึงสมาชิก รัฐสภาวุฒิสภา ที่จะนำข้อคิดเห็นของท่านเข้าไปอภิปรายในที่ประชุมนะครับของสภาก็จะนำเป็นช่องทางที่น่าจะเป็นช่องทางที่ถูกต้องที่ดีที่สุด นะครับอันนี้ขอสื่อสารส่วนผมยืนยันว่า ในการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ อยากจะให้มันไม่ได้อยู่ในพรบการศึกษา โครงสร้างจะมีหน่วยงานใดเกิดขึ้นหรือไม่ นะครับ มันอยู่ที่กฎหมายลูกของพรบนี้นะครับ ซึ่งผมก็มีความเชื่อของผมพื้นฐานว่า ในการดำเนินการ ที่มีข่าวบอกว่าจะไม่มีเขตพื้นที่ นั้นผมยังเชื่อมั่นว่า ในการมีเขตพื้นที่ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะผมยังไม่ได้ยินใครที่จะไม่กำหนดให้มีเขตพื้นที่ ก็ขออนุญาตสื่อสารทำความเข้าใจกับ ท่านผู้อำนวยการและท่านรองผู้อำนวยการนะครับ ในการดำเนินการเป็นตัวกลางในการที่จะสื่อสารสร้างความเข้าใจ ให้กับเพื่อนครูได้มีความเข้าใจตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้ใช้สิทธิ์ ที่ควรจะมีตามระบอบประชาธิปไตยแต่ในส่วนที่เป็นบทบาทหน้าที่ก็ขอให้ท่านได้รักษากติกาตามกฎหมายที่กำหนดนะครับเพราะผมมีความห่วงใยต่อเรื่องนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการท่านรองนะครับที่ ได้เป็นตัวกลางในการสื่อสารเรื่องนี้ นะครับ